ตาแดงเครือ กุ้งมันน๊อคน้ำนะพี่น้องนะ ปีนึงมันก็จะน๊อคปีละครั้งนะช่วงที่มันหนาวหนาว พัดเอา มาดูดิ
อู้
ไหนดู มีกุ้งไหมเบ้ย เอาปะทู อย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ เอาไปเรียกเอาไปเรียกนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ มาม่าต้มยำกุ้งของเรา มาครับคันนี้สวัสดีครับวันนี้เอกไดวิ่งจะพาพี่น้องไปจับกุ้งกันนะฮะ มันจะเป็นกุ้งเขาเรียกกุ้งอะไรกุ้งเขื่อนกุ้งกุ้งกุ้งห้วยกุ้งเขื่อน วันนี้อากาศมันหนาวมันจะน็อกเหมือนปีที่แล้วที่ผมไปจะน็อกวันนี้จะพาน้องพอสไปด้วย ครับน้องบอสนะฮะ น้องบอสไปจับกุ้งกันเดี๋ยวเราจับกุ้งที่เขื่อนแล้วก็เอามาต้มใส่มาม่าอะไรกินกันอยู่เขื่อนนู่นเลยติดตามดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจัดไป เตรียมตัวก็มีเนี่ยครับสวิง หัวไฟที่ใส่กุ้งรองเท้าบูทอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มนะฮะเราขับรถมาประมาณชั่วโมงนึงถึงสันเขื่อนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากุ้งมันจะขึ้นไหม ยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่มันอาจจะขึ้นดึกๆนะ ไปไปดูกันครับ นี่ครับน้องพอดพร้อมยังครับ
ผมนะครับ
นี่ใส่รองเท้าบูทอย่างดีนะครับนี่ รองเท้าบูทพี่พอพี่บอยก็ใส่รองเท้าบูทด้วยเพื่อความปลอดภัยตอนกลางคืน เดี๋ยวจะเหยียบเอา สัตว์มีพิษเอา ตอนนี้เราก็เดินมาที่ สันเขื่อนแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูกุ้งก่อนตอนนี้หนึ่งทุ่มอยู่ กุ้งมันยังไม่ขึ้นครับยังไม่นก เดี๋ยวมันกำลังจะเริ่ม สังเกตดูนะฮะนี่ครับ นี่นะครับเห็นกุ้งกันไหมครับ เขากำลังจะเริ่ม อากาศมันจะเริ่มเย็นแล้วมันจะเริ่มนอก ตอนนี้หนึ่งทุ่มอยู่ยังนับอุณหภูมิตอนนี้ เพิ่งยี่สิบองศานะครับตอนนี้ นี่นะฮะ กำลังจะ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ แอมพอสก็เริ่ม มั่วแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันจะพึ่งรอให้มันขึ้นก่อนลูก มันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวมันยังไม่น็อกต้องรอให้มันขึ้นนะ ส่องไปไปทุน สันเขื่อนนี่จะยาวไปประมาณสักกิโลนึงนะฮะ ก็เดินจับทั้งคืนแหละวันนี้ แต่นี้ยังไม่ขึ้นนะเราก็รอให้มัน สักสามทุ่มสี่ทุ่มก่อนนะฮะ จัดไปครับพี่น้อง ไม่อยู่ให้จับหรอกนะนี่ครับกุ้งครับเริ่มนะครับพี่น้อง เริ่มขึ้นแล้วนะครับ มีโอกาสที่มันจะน็อกนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นนะกุ้งก็เริ่มขึ้นนะ นี่นะ มีตัวเล็กตัวใหญ่ ตาแดงคึบเลยพี่น้อง ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะครับก็เริ่มมีอาการแล้วนะ นี่นะครับกุ้ง เริ่มขึ้นมาแล้วครับแต่ว่ายังมีแต่ตัวเล็กอยู่นะ ตัวใหญ่ยังไม่ขึ้นนะครับนี่ ก็มีตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างแต่ว่าถ้าดึกๆก็น่าจะใหญ่ๆนะ ไซส์ใหญ่ๆ เยอะอยู่นะครับกำลังกำลังกำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว สัก สี่ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะนะ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ตาแดงเพื่อ กุ้งมันนอกน้ำนะพี่น้องนะ ปีนึงมันก็จะนอกปีละครั้งนะช่วงที่มันหนาวหนาวที่แรกๆมามันเนี่ย กุ้งมันจะขึ้น ตาแดงคืบ ตัวเล็กจะเยอะนะปีนี้ตัวใหญ่มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ตัวนี้เยอะหน่อย นี่แหละ มันสวิงมันซ่อนเอายากไหมพี่น้อง ต้องจับอย่างเดียว สวิงซ่อนยากมาก นี่นะครับโอ้โหหลายครับน้อง เราดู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  ตาแดงกรึบพี่น้องเลยแม่นมันทั้งนั้นเลยนะ นี่นะครับนี่นะครับกุ้งมหาศาล มีทุกก้อนนะ แต่ว่าปีนี้มันไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่า อากาศวันนี้ไม่ค่อยหนาวนะ มันน็อกมาสามวันแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะรู้นี่ ตัวใหญ่ๆตัวนี้ จัดไปครับเก็บไปเรื่อยๆ สัญญาณนี่ สวิงนี่นะซ่อนเลย หอดปลาบูกัน
ได้ไหมได้ปลาไหม
เดี๋ยวครับครับพี่น้อง เออแข็งคัก กุ้งนี่ปลาบูตัวนี้
ปลาบูครับ ปลาบู
เดี๋ยวเรามาเลือกเอานะครับมา
ปั๊บไป
ให้พี่พอดกับพี่บอส เลือกกัน
นี่
อันนี้ซ่อนขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะ
ไปบูครับไปบู
ยังไม่ได้เลือกไหน โอ้ได้ปลาบูน้ำ บูน้อย นี่ครับอันนี้เลือกแล้วนะครับ นี่อย่างจัง จัดไป ปีนี้กุ้งขึ้นตัวน้อยนะ
นี่ตัวใหญ่
มันน็อกมาสองวันนะนะวันนี้วันที่สาม
ทิ้งเลย
แต่ว่าผมไม่รู้ข่าว
เหม็น
เพิ่งรู้นะครับวันนี้มาก็มีแต่ตัวเล็กขึ้นนะ จะเป็นเหมือนกับกุ้งฝอยนะแต่ว่ามันไม่ใช่กุ้งฝอย มันจะเป็นกุ้งแบบ กุ้งเขื่อนตัวดำๆหน่อยนึง เห็นไหมประมาณเนี้ย ถ้ากุ้งฝอยมันก็จะตัวใสๆใช่ไหม
ได้ไหม
คนลงไปเออ ไหนได้ไหม
นี่เดี๋ยว
ได้นิดเดียว ครับรอบแรกผ่านไปนะครับ สองทุ่มนะตอนนี้เวลาสองทุ่มกุ้งมันยังไม่ขึ้นนะฮะ น้องพอดบ่นหิว <laughs> ต้องพากลับมากินขนมก่อน แต่ก็ได้กุ้งอยู่นะไหนเอามาดูพอด ได้กุ้งแล้วก็ได้ปลาบูนะฮะ นี่ครับมาดูครับ นี่ปลาบูใหญ่ครับปลาบูใหญ่ โดนจดหัวไปสองนัด เรียบร้อย กุ้งนะฮะดูกุ้งครับ กุ้งก็ได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่ากุ้งมันยังไม่ทันขึ้นนี่ครับได้แต่กุ้งตัวเล็ก นี่แหละ ตัวใหญ่มันยังไม่ขึ้นพี่เนี่ย นี่นะก็พอได้อยู่ครับเดี๋ยวยกแรกพักก่อน เดี๋ยวให้น้ำพอด เติมพลังก่อนนู่นนะ <laughs> กุ้งมันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวดึกๆน่าจะ ขึ้นแบบเยอะๆจัดไปครับคืนนี้ยาวไกล สู้ไหมครับ <laughs> น้องพอดขอตักบ้างครับ
ตาแดงกลับแล้วครับ ตาแดงกลับ
ตาแดงพึบเลยครับ อืมอืมอืม <laughs> ของแท้
โอ้
ได้ไหมนี่ไม่ช่อนนะเนี่ยเนี่ยตาแดงคึบเนี่ยนะกุ้งเนี่ย
เอาเลือด
อู้ยเออนะ ซุกมาตั้งแต่ข้างล่างนู่น กุ้งมันจะได้ตกไปหาสวิงนะ เทใส่ถังเลย อืม โอ้โหกุ้งครับ กุ้งโด่งดังโด่งดังไม่ต้อง มันก็มีกุ้งด้วยหอยด้วยเลือกเอา นะฮะแต่ปีนี้กุ้งน้อยจริงว่ะ มันจะกุ้งเหมือนกุ้งตัวเล็ก ถ้าจับเอานะตัวตัวใหญ่แต่ตัวเล็กๆมันจะขึ้นตาม
มีปูด้วย
อันนี้ทิ้งเลยไม่เอาปู
ปูเลยอ่ะ
จัดไปครับ นี่แหละสุดยอดลูกพันเอก แล้ว นี่นะครับนี่นะครับพี่น้อง
ว้า
ปูใหญ่ครับ
แจ๋ว เจ๋งจัด
สุดยอด บูฮะ
เฮ้ยถ่ายไม่ทันเลย
เห็นไหมเอาฉมวกไอ้ยิงหนูมาด้วยนะ
ทำไมถ่ายไม่ทันวะ
<laughs> ได้ปลาบู นึ่งนะครับใส่สวยๆนี่ ฉมวกยิงหนู ตัวที่สามนะปลาบูรุ่นนี้ เขียว
ว้าว วันนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
หวานเจี๊ยบแล้ว
หวานเจี๊ยบ
แต่ว่าจะเอาลูกดอกออกยังไง
น่าสิ ปัญหา หมุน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  ออกแล้ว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 สะบัดพอเห็นตัวหนึ่งอ่ะ
เต็มกำมือน้องจัดไป เอาอันนี้มา นี่เรียบร้อยขึ้นมาตามนี้ปีนี้มันไม่นอกน้ำเยอะ แต่ว่าตามป่าขึ้นมาแบบตาแดงพืชเลย น้องนี่เห็นไหมดินก็มุ่มบ้ามนี่ใช่มันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมจะซ่อนนะซ่อนเอาแล้วค่อยมา เอาสวิงซ่อนเอาแล้วก็ค่อยมาเลือกเอามา พอดเอาเอาหนูดิ
โอ้
ไหนดู มีกุ้งไหมเบ้ย เอาปะทู อย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ เอาไปเลือกเอาไปเลือกมา นี่พี่น้องพี่น้องดู
อื
กุ้งนะเนี่ย ต้องดูดีๆนะครับกุ้งมันตัวไม่ใหญ่มากปีนี้ แต่ว่าก็มีเยอะนะ รอบนี้ก็ได้ปลาบูมาอีกสองตัวนะครับใหญ่ๆสี่ตัวแล้วครับปลาบูใหญ่วันนี้หมานครับ
อู้ได้แล้ว
จมวกยิงหนูตัวนี้ <laughs> มาหาปูก็ได้ปลาด้วยเอ้ยมาหากุ้งก็ได้ปลาด้วยแจ๋ว กุ้งมันไม่ขึ้นเหมือนปีที่แล้วที่มา ถ้าเรามาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะมันจะโอเคกว่านี้เยอะเลย เนี่ยมันก็มีเยอะนะ เราไปเลือกตัวนะครับเนี่ยกุ้งเยอะเลย จัดไปโอเคครับตอนนี้เราก็ กลับขึ้นมาแล้วนะครับหากุ้งรอบที่สอง ก็พอได้กินอยู่ได้ปลาบูเพิ่มมาอีกสองนะฮะ
สามสี่
สามตัวน้อยๆไอ้พอดสวิงซ่อนเราได้อยู่ งานนะครับ
นี่บูครับ บูสองตัว
นี่ ปลาบูนี่สองตัวแล้วก็
นี่อันนี้อีกสองตัว
กุ้งอยู่ในถุงนี่รอบแรกเนาะ อ่านี่รอบแรกนะครับ
โอ้
นี่รอบสองครับรอบสองปลาบูอีกสองตัว นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับปลาบูไทยสวยๆนะฮะ นี่ครับเต็มกำมือครับ
ตัวไหนนะที่ที่พอยิงที่มันวิ่งอ่ะ
นี่ สองสาม
ตัวเนี่ยตัวเนี่ย
อีกตัวหนึ่งสี่ตัว
ก็ละเกียดเลย
นี่ปลาบูไอพอด ปลาบูน้อย นี่ผลงานกุ้งรอบสอง
มีแต่เลือด
โอ้โห
จั๊วจั๊วจั๊ว
นี่นะครับนี่นะครับกุ้งครับ
จั๊วจะผ่านอะไร พอพอ
พอได้กินอยู่พี่น้องในรถ ก็ปีนี้มาช้านะเพราะว่า มันน็อกได้สองวันวันนี้วันที่สามแล้วที่ผมมา นี้กุ้งมันเลยไม่ไม่ค่อยเยอะเหมือนปีก่อนที่ผมมา มันมีแต่ตัวเล็กๆเอาสวิงซ่อนเราก็พอได้กินอยู่ครับดีกว่ามาเสียเวลาเนาะ ก็ได้อยู่ได้กินอยู่เดี๋ยวเราต้มมาม่าใส่กุ้งนะครับจะกินอยู่ริม ทางนี่เลยแหละนี่เดี๋ยว เราต้มมาม่ากินกันอยู่ตรงนี้ อากาศตอนนี้อุณหภูมิสิบหกองศานะครับตอนนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เมื่อวานนี้ยังสิบสองนะ <laughs> หนาวไหมครับ <laughs> ล้างกุ้งก่อน โอ้ย เกือบเต็มกระมังพี่น้อง
อุ้ย
อัศจรรย์ น้ำมา โอ้น้ำก็เย็นครับ <laughs> เย็นเจี๊ยบ
ยิงจ้อยยิงจ้อย ยิงจ้อย
เดี๋ยวล้างล้างล้างพอแต่นี่เฉยๆ ใส่ถุงไว้แล้วพรุ่งนี้ไปล้างเลือกเอาอีกทีนึง เดี๋ยวเราเอา กุ้งตัวใหญ่ๆใส่ต้มมาม่านะครับ จัดไปเลยวันนี้ หาอยู่หากินแบบนี้แหละ ยุ อืม ขาดบอ
ใส่ได้ไหม
อืม พามา หาอยู่หากินนะเนี่ย อันนี้ก็ให้พี่บอส เลือกเอากุ้งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ ต้มมาม่านะฮะอันนี้ตัวใหญ่ ได้หลายหรือยังครับพี่บอส
ไหนแล้วครับ
ดูครับกุ้งครับ โอ้โห นี่กุ้งตัวใหญ่นะ กุ้งครับ
นี่ครับ
นี่นะครับกุ้งใส่กุ้งเข้าไปครับต้มมาม่าต้มยำกุ้งใส่ไปเลย นี่นะฮะ คนลงไป คนลงไป คนลงไปคนลงไปเอาเส้นมันคนขึ้นมา เออ โอเค
มาครับมามากิน
ปิดแก๊สเลย
ว้าว บอกเลยแป๊บเดียวเย็นอ่ะ
เป็นไงครับพี่พัด หอมไหม
หอมฉุยเลยครับ
ดูนะครับมาม่าต้มยำกุ้งของเราครับติดเรียบร้อยนะฮะ
วันนี้
นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ มาม่าต้มยำกุ้งของเรา มาครับคันนี้ กินมาม่ารอบดึกกัน อยู่นี่นะฮะ ว้าว มาบัด บัด เรียกนิ่งเฉย เอา เอาพอด นี่ครับกุ้งตัวเป็นพี่น้อง จับมาแบบ ดิ้นดึกๆอยู่อะ แล้วก็มาใส่ มาม่า มาต้มยำกุ้ง ว่าตัวเล็กมันจะมันก็อร่อยนะ เป็นไง กุ้งเจ็บเหงือกอ่ะ <laughs> เยี่ยวดีๆดิ ค่อยๆกิน ได้ไหมมาลองชิมให้ ธรรมชาติแบบนี้แหละ หาอยู่หากิน